ม้าออกแล้ว ขณะนี้มณีมงคลเป็นตัวนำ ที่โค้งปลายเก้ามณีมงคลเป็นตัวนำคุณแม่ขอร้องตัวที่สอง ซิตี้วันตัวที่สาม ที่ป้ายแปด มณีมงคลเป็นตัวนำคุณแม่ขอร้องตัวที่สองซิตี้วันตัวที่สามสิริมงคลชัยตัวที่สี่ วายุพักตัวที่ห้า ที่โค้งปลายเจ็ดมณีมงคลเป็นตัวนำ คุณแม่ขอร้องตัวที่สองซิตี้วันตัวที่สาม ที่โค้งปลายหกออกทางตรงมณีมงคลเป็นตัวนำในระยะห่าง ซิตี้วันตัวที่สองคุณแม่ขอร้องตัวที่สาม ขณะนี้ มณีมงคลเป็นตัวนำติดตามคุณแม่ขอร้องและซิตี้วัน นี่มณีมงคลเป็นตัวนำติดตามไปด้วย